ยุงกัด วิ่งมาเนี่ยก็บ่วิ่ง โอ้ย สาย จักสิเอาใดมาเสียบ จั่งค่อยสิอยู่เด้อบัดนี้ สายชาร์จก็บ่ดีแฮง พี่น้องเอ้ย สวัสดีค่ะพี่น้อง ขอบคุณที่แวะมาเยี่ยมชมทักทายให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ 6 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง ว่าแต่ได้ขึ้นไลฟ์ ส่วนสิเสียบไฟอยู่ เสียบไฟก็บ่อยู่พี่น้อง สวัสดีค่ะ 9 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง 9 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟ โอ้ย ยุงหลายหลาย บ่อยู่แมวกะย่างกะเพกกะเพก เหลือโตนซาดให้พี่น้องเอ้ย แมว แมวย่างกะโพกกะเพกเลยยังวะ บ่อยู่ก็ได้ เหลือโตนแมวให้ ย่างกะโพกกะเพกเอ้ยแมว จะเรียกตนสัตว์ เขากัดหื้อแม่นเพิ่นนั่นตกลงมาจากหลังคาบุแล้ว ขอบคุณ 7 ล้านดวงใจ 6 ล้านดวงใจเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ตกมาจากหลังคาซะเด้ โอ้ แมวตัวนั้นเก่งคัก ไล่กัดแมวอันเจ้าเสือจนเจ้าเสืออันหลบบ่ทันเลย ตกลงจากหลังคาซะเด้ โอ้ เจ้าเสือ โอ้ย มันจะสิหาวก็สิหาว กันค่ำมาแน่อยากนอนแล้ว อ้าว ไปทางไหนอีกล่ะ ขอบคุณ 5 ล้านดวงใจเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ สวัสดีค่ะ 10 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง ได้ตั้ง 10 ล้าน